สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบวิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งนะคะ ในหัวข้อเรื่อง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เป็นพระธิดาองค์ใหญ่ในพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถกับหม่อมหลวงบัวกิติยากร เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2475 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย เคียงข้างรัชกาลที่ 9 ที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทย ทรงรับสนองพระราชดำริและได้ทรงสนับสนุนงานในด้านต่างๆ โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพ และความเป็นอยู่ของประชาชนในชนบทห่างไกล โครงการที่มีสาขาขยายไปทั่วประเทศ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เป็นโครงการสำคัญที่สามารถฝึกอาชีพเสริมให้แก่ราษฎรเมื่อเสร็จจากงานประจำในไร่นา ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ก่อตั้งเป็นมูลนิธิ และพระราชทานนามว่า มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โครงการด้านสิ่งแวดล้อม โครงการป่ารักน้ำเป็นโครงการพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น เพื่อดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งป่าไม้และแหล่งน้ำ วัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมให้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารสำหรับเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ 2. เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ 3. เพื่อเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนรักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ 4. เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นมีรายได้ วันสำคัญด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปวงชนชาวไทยทั้งภาครัฐและเอกชนได้ร่วมกันกำหนดให้วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติ เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ท่าน ที่เปรียบประดุจแม่ของปวงชนชาวไทย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เคียงคู่พระบารมี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาตลอดรัชสมัย เพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ ทรงฟื้นฟูรักษามรดกทางธรรมชาติให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ รวมถึงการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่ชาติ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายโครงการ ทั้งด้านการแพทย์ การสาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การศึกษา การศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ล้วนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร สภาพสังคม และความเจริญทางวัฒนธรรมของไทย มีพระราชประสงค์จะทรงอนุรักษ์ป่า ดังพระราชปณิธานที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า โครงการอนุรักษ์ป่า สัตว์ป่า สัตว์ทะเลจึงเกิดขึ้น และแผ่ขยายทั่วประเทศ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ให้ชาวบ้านช่วยพิทักษ์รักษาผืนป่าและต้นน้ำ โครงการป่ารักน้ำ นำความชุ่มชื้นคืนให้ผืนแผ่นดินไทย ทรงสร้างจิตวิญญาณให้ป่าด้วยการปล่อยสัตว์ป่าสู่ธรรมชาติ ทรงอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล และฟื้นฟูป่าชายเลน เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลให้เติบโตขึ้นเป็นอาหารชาวโลก ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย พระองค์พระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้เจ็บป่วย ทั้งยามปกติและยามฉุกเฉิน ทรงส่งเสริมให้ประชาชนบริจาคโลหิตอย่างแพร่หลาย พระราชทานโครงการหมอหมู่บ้าน หน่วยแพทย์พระราชทาน ทรงรับคนไข้ยากจนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทรงก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ช่วยเหลือทหารตำรวจ และอาสาสมัครที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ทรงตระหนักในความสำคัญของการศึกษา และโปรดให้คนไทยทุกคนรู้หนังสือ ทรงสอนเด็กชาวบ้านให้หัดเขียนหัดอ่าน ทรงอบรมให้เป็นคนดี มีความรักชาติ รักแผ่นดินเกิด โปรดให้ชาวบ้านในท้องที่ห่างไกลได้รับความรู้เพิ่มเติม เป็นจุดเริ่มต้นการจัดตั้งศาลารวมใจ โดยพระราชทานหนังสือความรู้สาขาต่างๆไว้ ณ ศาลาเหล่านี้ ทรงสนับสนุนการสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร และพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กที่ครอบครัวยากจน ทรงส่งเสริมให้ราษฎรมีอาชีพเสริมด้วยการฝึกหัดงานหัตถกรรม ทั้งงานทอ ถัก จัก สาน ปัก ปั้น ตกแต่ง และอีกหลากหลายชนิด ต่อมาพัฒนาเป็นโครงการศิลปาชีพ ซึ่งสร้างอาชีพและรายได้แก่ราษฎรหลายล้านคน และเป็นที่มาแห่งงานศิลป์แผ่นดิน เผยแพร่งานศิลปะของชาติให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถาบันการศึกษา หน่วยงาน องค์กร มูลนิธิ สมาคม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญากิตติมศักดิ์ เกียรติบัตร เหรียญ รางวัลเป็นจำนวนมาก รวมทั้งน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญา ซึ่งล้วนแสดงถึงพระอัจฉริยภาพ พระราชจริยวัตร และน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคมพุทธบาล และประชาชนชาวไทย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงพระเกษมสำราญ บริบูรณ์ด้วยพระจตุรพิธพรชัย เป็นพระมิ่งขวัญ ปกเกล้าปกกระหม่อม อาณาประชาราษฎร ตราบนานเท่านาน